ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ หลายคนถามหาว่าพี่ภีมขาครัวคุณภีมหายไปไหนคะเงียบไปเลยนะคะ มีแต่พากินพาเที่ยวแล้วก็ขายของโอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มันกินข้างนอกบ่อยนะช่วงนี้มันขี้เกียจนะคะ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ฝากถึง คนติดตามนะคะปีปีกิ้งนะเจ้าเมืองนานนะบ้านรัญญวานนะเจ้าน้องน้องต้นยังก็เข้ากินแล้วเนอะวันนี้ง่ายๆเจ้าก็จะมีต้มจืด อันนี้ก็วุ้นเส้นเนาะใส่หมูสับแล้วก็ผัดถั่วงอกใส่เห็ดเข็มทองเนาะแล้วก็น้ำมันหอยเจ้าง่ายๆเจ้าแรงนี่บ่มีอย่างนักเนาะเจ้าเจ้าเจ้านี่ติดเมืองไทยกินอย่างกันเจ้าเนี่ยอย่างกินเจ้าอือฮึโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ โอ้แสงอะ่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบนะคะ ต้มน้ำค่ะเตรียมทำต้มจืดนะคะแล้วก็กระทะ กระเทยพร้อมค่ะ ค่ะวันนี้ต้องเปลี่ยนมุมกล้องนะคะเพราะตรงนั้นไปตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ค่ะที่ขาตั้งเห็นไหม เออ แสงแดดมันสะท้อนค่ะก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้แทนนะคะเราก็ใช้ขนอนะคะหมูนะคะวันนี้ค่ะง่ายๆค่ะครัวใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ดิฉันก็อะไรไว้ได้ดิฉันก็เอาก่อนนะคะอ้าวน้ำนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปนะคะพี่พิมพ์สั่งซื้อนี้มาเนาะอะไรนะ จากพี่รีนะคะ เป็นอะไรนะเดี๋ยวเรียกไม่ถูกอีก อะไรนะปลาดุกปลาแดกอะไรนั่นน่ะแกทำขายนะคะ นี่ค่ะซื้อมาสามขีดนะคะปลาดุกนะคะฟูใช่ไหมเออนั่นแหละค่ะอันนี้ค่ะ อือหือราดข้าวสวยร้อนๆนะคะขอบคุณมากนะคะคุณพี่อย่าลืมทำขนมขายนะคุณน้องรออยู่ อือหือ ค่ะช่วงรอนะคะเราก็มาทำการ ชิมกันเลยนะคะ อือหือข้าวสวยร้อนๆดูสิคะดูน่าทานมากแบบว่า จ้วงเลยค่ะนี่ อืม ตำมาค่ะอร่อยมากเลย ค่ะเห็นไหมคะว่าแสงมาสะท้อนนะคะก็ไม่ต้องดูหน้าดิฉันนะคะวันนี้ก็ พี่พิมก็จะใส่ นี้ลงไปอีกนิดนึงนะคะ อือหือ ต่อไปพี่พิมก็จะใส่อะไรที่มันสุกยากนะคะคือแครอทนะคะ ลงไปนะคะตรงนี้ ผมเอาแครอทมาฝากนะคะ เป็นไงคะกินผักกินแผักกันนะคะทุกคนมีประโยชน์นะคะตรงนี้โอเคใส่ลงไป นะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ เอา เอา ค่ะตอนนี้แครอทก็เดือดแล้วนะคะเป็นแบบว่าเว่นเวอร์นะคะ ต้มจืดทำง่ายๆค่ะวันนี้นะคะ พี่พิมคิดว่าผักกาดมันก็จะสุกเร็วนะคะ พิมใส่ตรงก้านมันก่อนแล้วกันค่ะ อือฮึ เดี๋ยวใบค่อยใส่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็คนมันนะจ๊ะ เปิดไฟนี้เตรียมผักแล้วพี่พิมพ์ก็จะเริ่ม ช่วงพี่พิมพ์นี้เสร็จพี่พิมพ์ก็จะเอาหมูลงเลยนะคะใครจะมือสะอาดแค่ไหนลงไปยังไงก็ได้นะคะ แต่ดิฉันก็จะทำอย่างนี้นะคะเอาน้ำมันยังไม่เดือดอ้าวอีหาลากมึงวะ โอเคค่ะต่อไปเราก็ต้องสวิชตรงนี้นะคะเพื่อ เอามีบางแครอทยังหลุดอยู่ตรงนี้นะคะใส่ตรงนั้น เสร็จเราก็จะมาผัดผักเลยนะคะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันจ้ะ ค่ะต่อไปนะคะมันเดือดนะตะกี้พี่พิมพ์ลืมเร่งไฟค่ะที่ตะกี้ค่ะใส่มันลงไปนะคะ ถ้าหมูเยอะไปก็เอาออกนะคะเอาเก็บไว้ใช้อย่างอื่นได้ไปยำวุ้นส้มยำวุ้นเส้นนู่นนี่นั่นนะคะ อาหารไทยไม่ยากค่ะแต่อาหารไทยเนี่ยค่ะ ต้องกินทุกวันค่ะพี่พิมพ์ บางทีกินอาหารฝรั่งแถวนี้นะเข้าใจไหมมันก็เลี่ยนนะไม่ได้ดัดจริตนะแต่คืนนี้แบบว่าฉันขาดอาหารไทยอาหารเมืองอาหารอีสานแซ่บๆอย่างเงี้ยข้าวสุกละ อ่าฮะมันไม่ใช่อ่ะจะให้เรามากินพี่ไม่ทำกับข้าวฝรั่งทุกคนจะเห็นใช่ไหมบางคนเราถามว่าพี่พิมพ์ขาทำอาหารฝรั่งได้ไหมอีหาลากต่อหยุดร้องทำหีทำไม อือฮึ นี่พี่พิมพ์มีคำถาม สามีใครติดโทรทัศน์บ้างบางทีก็รำคาญเนาะ <laughs> ต้องมีคนเจอปัญหาเดียวกับฉัน อือฮึหมูอ่ะชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นเท่าคำปากหรือชิ้นเท่าพอดีคำก็แล้วแต่นะคะใส่ไป โอเคค่ะต่อไปนะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนนะคะตรงนี้พี่พิมพ์ก็จะรอให้หมูสุกแล้วเดี๋ยวพี่เออไม่เป็นไร สุกไม่สุกเดี๋ยวมันก็สุกพร้อมกันนั่นแหละเออนี่ลงไปเลยค่ะ อือหือ โอเคนะจ๊ะ ต่อไปก็นี่ค่ะกระเทียมลงเลยนะจ๊ะ นี่ อือหือ ผัดไปค่ะผัดให้แบบว่า สนุกสนานกันไปนะคะนั่นก็รอนั้นเดือดนะคะอาหารก็จะสุกพร้อมกันพอดีนะคะอือหือ นี่ค่ะให้กระเทียมกระเทยหอมนะคะถ้าเราไม่หอมเราก็จะไม่ทำนะคะ ต่อไปนะคะพี่พิมก็จะใส่ พี่พิมพูดง่ายๆพี่พิมก็จะเอาเส้นออกมานะคะแล้วพี่พิมก็จะ เออนั่นหล่นลงพื้น <laughs> ค่อยๆกูนี่ อ่าฮะอ่า อ่านั่นก็เดือดนะคะเสร็จพิมก็จะใส่ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ใส่ได้เกือบทุกผัดเลยนะคะ น้ำปราณีนะคะ อ่าฮะเสร็จ น้ำซุปเดือดเดือด ตอนนี้สุกแล้วใช่ไหมก็ใส่ลงไปนิดนึงเออ แล้วก็เบาไฟตรงนี้นิดนึงนะคะ วุ้นเส้นคงต้องแบ่งแล้วค่ะเขาเป็นผัดผักก็พอแล้วค่ะเออผัดถั่วงอกแล้วกัน ไม่ใส่ถั่วไม่ใส่วุ้นเส้นละแต่ไม่ได้นะ คือคอนเซ็ปต์ฉันเพราะฉันตั้งใจแล้วแล้วฉันก็ต้องใส่นี้ถึงเอาไปไว้ข้างใต้ ให้มันนี่นะคะ ค่ะผัดไปอุ้ยยาวไปนิดนึงนะคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงกันใช่ไหม กดไลค์กระแทกไลค์กันด้วยนะจ๊ะ Socialcam ก็ไม่มีให้เล่นแล้วตอนนี้นะคะเราก็ ต่อไปนะจ๊ะต้มจืดวุ้นเส้นใช่ไหมคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ พิมก็จะใส่ต้นหอมผักชีเลยค่ะ เพราะพี่พิมมั่นใจ ว่ามันสุกพร้อมกันแล้วกูก็ลืมปรับไฟอีกตามเคยวุ้นเส้นที่เหลือไปทำยำต่อพรุ่งนี้นะคะ อือฮึนี่ค่ะเราก็ เดี๋ยวให้ดูแบบ เอช ดี นะคะ นี่ค่ะต้มจืดนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่พริกทงพริกไทยสักค่ะง่ายๆค่ะเห็นไหม มื้อเย็นนะคะอะไรเหลือๆมาต้มๆผัดๆอันนี้ก็นี่ค่ะเห็นไหม ง่ายๆค่ะแบบ เอช ดี นะคะกระทะไม่หมุนนะคะวันนี้ แล้วก็ชิมค่ะ โอ้โหแซ่บอีหลีไม่แซ่บหรอกอร่อยกลมกล่อมค่ะต้องใช้ภาษานี้ นี่ค่ะ หั่นง่ายๆค่ะแต่รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ ค่ะต่อไปค่ะมากินกันนะคะ นี่ค่ะของพี่ลี่นะคะเราก็มาราดนะคะ ราดก็สวยร้อนๆสามขีดนะคะเยอะมากเลย พี่ก็ไม่รู้เนาะสามขีดมันแค่ไหน อืม มันคือทานแบบ
Hmm?
It's good
You go ahead.
ฮะ
No, you go ahead.
อือหือ อร่อย วิตามินซีซื้อจากหญิงออย อันนี้บันนี่ไวท์คอลลาเจนนะคะไม่ใช่น้ำยาลดน้ำหนัก <laughs> ติดต่อบิวตี้ได้นะคะบิวตี้กูรูนะคะ แอดนะคะไลน์ต้องใส่คำตัวแอดแล้วก็บิวตี้กูรูนะคะ ใช่ไหมลูกพี่พิมพ์พูดถูกเนาะ ลองถามเขากำลังขายอยู่ไหม ก่อนกลับมาพี่สั่งกลับมาประมาณเกือบสาม สำหรับทานได้สามเดือนนะคะ นี่ครับผัดวุ้นเส้น ผัดเห็ดผัดอะไรผัดผักเฮ้
Stupid shit.
เสียงดังแล้วร้องอยู่ได้อีโรซี อืม อืมพริกขี้หนูลงอีกนิดนะจำ นี่ค่ะอากาศแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ เริ่มเย็นอ่ะ อือฮึ เดี๋ยวแล้วนะตัวข้าวอ่ะ ฉ่ำ หมูสับ อืม ฟิน กินวิตามินเยอะๆนะคะ จะได้ช่วยเรา ไม่เป็นหงเป็นหวัดนะคะอ่ะเมืองไทยก็เริ่มเย็นแล้วเนาะทางเหนือเนาะ บ๊ายบาย love you guys นะคะทุกคน have a good good Monday นะคะ have a good weekend เลย เออ all week good นะคะ บ๊ายบาย